สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนทัศนศิลป์ไปแล้วนะคะ เป็นเวลา4 อาทิตย์นะคะ วันนี้ก็มาเรียนกันเรื่องของดนตรีกันบ้างนะคะ เรื่องของดนตรีนะคะ เราไปดูก่อนว่านะเราจะเรียนในเรื่องของเครื่องดนตรีกันก่อนนะคะ ตอบได้ไหมคะมีภาพมาแล้วนะคะว่าเครื่องดนตรีชนิดนี้คืออะไรนะคะครูให้เวลานักเรียนนึกนะคะ คำตอบนะคะ เครื่องดนตรีชนิดนี้ก็คือระนาดค่ะนะคะนักเรียนคงเคยได้เห็นกันบ้างนะคะ อาจจะเคยเห็นในทีวีนะคะ หรือเวลาที่เราไปงานต่างๆนะคะ เราก็จะเห็นภาพนี้นะคะ เอาละค่ะ เครื่องดนตรีไทยนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ ก็คือเป็นเครื่องดนตรีที่สร้างให้เกิดเป็นเสียงเป็นทำนองหรือเป็นจังหวะขึ้นมานะคะ ก็จะมีวิธีการอยู่ทั้งหมด 4 วิธีนะคะ คืออันดับแรกเลยคือเครื่องดีดนะคะ เครื่องดีดก็เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะคะ ที่มี สายนะคะ เวลาที่ใช้ก็คือใช้นิ้วหรือใช้ เครื่องมือสิ่งใดสิ่งหนึ่งนี่แหละ เอามาดีดที่สายนะคะ แล้วก็จะเกิดเสียงดังขึ้นมานะคะ อย่างเช่นพิณนะคะ ภาพแรก ภาพที่2ก็คือจะเข้ค่ะ ลำดับที่2นะคะก็คือเครื่องสีนะคะ เครื่องสีนะคะก็จะเป็นเครื่องดนตรีที่มีสายนะคะ แล้วก็จะมีคันชักแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าคันชักซึ่งเอามาสีกับสายของเครื่องดนตรีนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดเสียง ส่วนสายนะคะก็เกิดจากการนำเอาหางม้ามาผูกนะคะ เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคันชักเอามาสีที่เครื่องดนตรีซึ่งมีสายอยู่แล้วนะคะ อย่างภาพแรกนะคะ ซอ3สาย ภาพที่2ซอด้วงค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเครื่องตีนะคะ เครื่องตีก็เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ไม้หรือใช้มือก็ได้นะคะ หรือเป็นเครื่องดนตรีกันเองเนี่ยเอาไปกระทบให้เกิดเป็นเสียง เช่นฉิ่งนะคะ ฉิ่งก็คือเอาเครื่องดนตรีนะคะ สอง ฉิ่งจะมี2ฝาแบบนี้คือเอามากระทบเอามาตีกันให้เกิดเสียง ส่วนฆ้องวงอันนี้นะคะ ก็จะมีไม้สำหรับตี เพราะฉะนั้นก็ เกิดเสียงด้วยการตีค่ะ ต่อไปนะคะคือเครื่องเป่านะคะ เครื่องเป่าก็คือเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ลมเป่าเข้าไปในเครื่องดนตรีนะคะ ก็ทำให้เกิดเป็นเสียงขึ้นมานะคะ อันดับแรกเลยก็คือแคนนะคะ 2คือขลุ่ยเพียงออ จริงๆแล้วนะคะ เครื่องดนตรีไทยก็จะมี หลายชนิดนะคะ แต่ที่ครูยกตัวอย่างให้มาก็ ให้นักเรียนได้รู้จักกันนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้น โดยสรุปแล้วก็คือเครื่องดนตรีไทยนะคะ จะแบ่งเป็น4ประเภทนะคะ คือดีด ดีดก็คือเครื่องดนตรีที่ใช้นิ้วนะคะ ดีดที่สายให้เกิดเป็นเสียงขึ้นมานะคะ 2สีนะคะก็คือเครื่องดนตรีที่นำคันชักนะคะมาสีที่สายให้เกิดเป็นเสียง 3ตีนะคะก็คือใช้มือหรือใช้ไม้ตีหรือเครื่อง อื่นๆเอามาตีนะคะให้เกิดมีเสียงนะคะเป่าก็คือใช้ลมเป่าเครื่องดนตรีชนิดนั้นเข้าไปแล้วก็เกิดเป็นเสียงขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นสรุปได้ก็คือเครื่องดนตรีไทยน่ะมีอยู่4ประเภทให้นักเรียนท่องจำได้ง่ายเลยก็คือดีดสีตีเป่านะคะก็คือเป็นลักษณะการเรียกลักษณะต่างๆของเครื่องดนตรีนั่นเองค่ะ นะคะใบงานนะคะใบงานในวันนี้นะคะก็ให้นักเรียนวาดภาพเครื่องดนตรีไทยนะคะที่นักเรียนเคยเห็น หรือเคยรู้จักนะคะหรือเคยเรียนก็ได้นะคะแล้วก็ วาดภาพแล้วก็ระบายสีนะคะแล้วก็เขียนชื่อด้วยว่าเครื่องดนตรีชนิดนี้ที่นักเรียนวาดนะคะคือเครื่องดนตรีไทยชนิดใดนะคะอย่างเช่นนักเรียนวาดภาพ กลองยาวนะคะนักเรียนก็วาดภาพเป็นกลองยาวแล้วก็ระบายสีเสร็จแล้วก็เขียนนะคะด้วยว่าเครื่องดนตรีชนิดนี้ก็คือกลองยาวนะคะเอาละค่ะสำหรับใบงานในวันนี้ก็ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็โพสต์ลงไปใต้คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ